จังหวัดระนองถือเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่หลากหลาย จากภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงทางทิศตะวันออก ลาดลงสู่ทะเลอันดามันทางทิศตะวันตกทำให้อุดมไปด้วยทรัพยากรที่หลากหลาย ตั้งแต่ทรัพยากรทางป่าไม้ ไปจนถึงความอุดมสมบูรณ์ทางทะเล และชื่อจังหวัดแห่งนี้ก็เพี้ยนมาจากคำว่าแร่นองครับ เพราะที่นี่เต็มไปด้วยแร่ต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะดินขาวที่มีคุณภาพมากที่สุดในประเทศไทยและทวีปเอเชียครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัย และวันนี้นะครับเบียร์ก็อยู่ที่บริเวณที่มองเห็นนะครับเหมืองแร่ดินขาว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับของชุมชนหาดส้มแป้น จังหวัดระนองแห่งนี้ อาชีพของคนส่วนใหญ่ที่นี่นะครับก็จะประกอบอาชีพภายในเหมืองแร่ดินขาวแห่งนี้แหละครับ แต่เรื่องราวของดินขาวจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เอาเป็นว่าตามเบียร์มาและไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันครับ ก็ตอนแรกครับพี่ผมนึกว่าที่นี่นะครับผมเป็นพื้นที่ที่ติดกับทะเลแล้วก็มีหาดทราย เพราะว่าจากชื่อตำบลไงที่เป็นตำบลหาดส้มแป้น และจริง ๆ คือไม่มีหาดทรายไม่มีทะเลเลยใช่ไหมครับแถมอยู่บนภูเขาอีกด้วยทำไมมันถึงมีที่มาที่ไปจากชื่อว่าหาดส้มแป้นล่ะครับพี่
หาดส้มแป้นนี้สมัยก่อนนะคะคนจีนฮกเกี้ยนเข้ามาค่ะ
ครับ
แล้วก็
อืม
ห้วยซำเปียนแปลว่าลึกเข้าไปในหุบเขาคือเขาเข้ามาหาแร่ค่ะ
ครับ
จากห้วยซำเปียนก็เพี้ยนมาเป็นหาดส้มแป้นนะคะก็เลยเป็นที่มาของคำฝันของตำบลหาดส้มแป้นว่าหาดไร้เงาอะค่ะ
อ๋อ ไม่มีเงาของหาดเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะเราไม่มีหาด
ไม่มีหาดเลยเออแถมตั้งอยู่บนที่สูงอีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะอยู่บนเขาอะค่ะ
ครับผมและทีนี้มีที่มาที่ไปของจุดเริ่มต้นอาชีพในอดีตยังไงครับ
มีแร่ดีบุกชาวบ้านก็ไปร่อนแร่แล้วก็ทำเหมืองแร่ ทรัพยากรธรรมชาติแร่วันหนึ่งมันก็ต้องหมดไป
ครับผม
จากแร่ดีบุกก็มาเป็นแร่ดินขาวแร่ดินขาวนี้จะได้ประโยชน์เฉพาะผู้ประกอบการใหญ่ๆใช่ไหมคะแต่ทีนี้ชุมชนของเราหาดส้มแป้นจังหวัดระนองแทบจะไม่ได้ประโยชน์ตรงนั้น
อืม อ๋อก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของปัญหาด้วยอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะคนระนองเราไม่ถนัดกับการทำสวนสมัยนั้นนะคะก็เป็นอาชีพรับจ้างแต่พอมามีแร่ดินขาว
ครับ
แร่ดินขาวนี้เป็นแร่ที่มีประโยชน์ที่สุดชั้นหนึ่งในเอเชียนะคะเขาก็ส่งไปขายให้โรงงานเซรามิกที่ลำปางราชบุรีหลายแห่งอะค่ะชุมชนพื้นที่แทบจะไม่ได้ประโยชน์ตรงนี้
อ๋อ ครับผม ครับ
เรามีของดีอยู่ในบ้านเราแต่ว่าของดีของเราส่งไปที่อื่น
แต่ก่อนนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะคือร่อนหาแร่ลูกเล็กเด็กแดงจะลงลำคลองไปร่อนแร่ตอนนี้ขึ้นภูเขาก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะเกษตรนี่จะมีน้อยมากก็ต้องออกไปรับจ้างข้างนอก
ช่วงหลังที่แร่น้อยนะถึงคนในตำบลนี่แหละจะไปทำงานข้างนอกเยอะ
ว่างงานเยอะเมืองปิดก็ต่างคนก็เรียนจบก็ไปออกนอกบ้านมั่งเด็กวัยรุ่นบางคนสูงอายุก็อยู่บ้านเลี้ยงหลานว่างงาน
จากจุดนี้ค่ะก็เลยคิดกันว่าทำยังไงเราจะเอาดินขาวนี้มาสร้างมูลค่าให้กับชุมชนกับหาดส้มแป้นทีนี้แต่ที่เราคิดแล้วว่าชุมชนจะได้ประโยชน์มากที่สุดคือการทำเซรามิกใช่ไหมคะเพราะหลากหลายแล้วก็เป็นงานที่ว่าถนัดแต่ละขั้นตอนเป็นงานกลุ่ม
อืม ครับ
ก็เลยโดยที่ว่างบประมาณตอนนั้นก็ประสานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง
ครับผม
มีทีมที่ปรึกษามาก็เป็นจุดเริ่มต้น 2550 เกิดกลุ่มเซรามิกบ้านหาดส้มแป้นนะคะ
อืม แล้วกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอะครับเข้ามาช่วยเรื่ององค์ความรู้หรือช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
ช่วยทั้งองค์ความรู้ถ่ายทอดเราให้เรามีพัฒนาฝีมือพัฒนารูปแบบเพราะว่าเซรามิกจะมีหลายขั้นตอนใช่ไหมคะหลายขั้นตอนจะต้องใช้ความละเอียดอ่อนทางอาจารย์เขาก็ไปคิดวิธี
ครับ อืมๆ
ทำยังไงก็เลยได้แบบพิมพ์มาเป็นพิมพ์ใบบัวพิมพ์ใบกาหยูโดยที่มาทำในรูปของยางเอายางพารา
อ๋อ
มาสอนให้ทำเป็นพิมพ์ยางช้ำ
ทีนี้ก็ได้ลายที่เราอยากได้แล้วก็
ใช่
ลายนี้ก็เหมือนกันกับทุกๆแบบด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะดินเราปั้นแล้วบางทีพอแต่งอย่างแก้วใช่ไหมคะหูหลุดหรือว่าไม่ได้ตามรูปแบบที่ต้องการเราก็ยุบซะยุบดินแต่ดินนั้นเราไม่ทิ้งค่ะทางกรมวิทย์ก็มาสอนเราว่าเอามารีไซเคิลมาใช้ใหม่ได้
อ้อ
มาทำใหม่ได้ทำให้เราลดต้นทุนการผลิตแทนที่เราจะทิ้งของวัตถุดิบไปอย่างการเผาก็เหมือนกันจะมีเทคนิคค่ะการเผาเล่น
อืม
ความร้อนเท่านี้กี่ชั่วโมงนะอะไรชิ้นงานจะออกมาเป็นยังไง
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเบียร์ก็ได้ทราบที่มาที่ไปนะครับจากพี่สุมาลีที่มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของชุมชนหาดส้มแป้นแห่งนี้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดนานวันไปเข้านะครับผมทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็จะเริ่มหมดไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือ การบอกต่อถึงอาชีพที่ทำให้ชุมชนแห่งนี้มีความยั่งยืนนั่นเองครับ ช่วงหน้านะครับมาติดตามกันดีกว่าครับว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงนะครับกับตำบลหาดส้มแป้นแห่งนี้ต้องติดตามชมกันนะครับ ว่าแต่ข้างในที่ทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อสมาชิกกำลังดำเนินการผลิตเซรามิกอย่างแก้วอะไรต่างๆนะคะเชิญค่ะเชิญไปชมหน่อยค่ะ
ตอนนี้นะครับเบียร์อยู่ที่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทชครับเบียร์จะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับอาจารย์วรรณาเจ้าของโครงการหมู่บ้านเซรามิกบ้านหาดส้มแป้นตามเบียร์มาพร้อมๆกันเลยครับ
<laughs> โอเค
อาจารย์วรรณาหรือเปล่าครับ
ก็สองไซส์ อ๋อใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
ไม่ทราบ
เบียร์ จะมาขอคุยกับอาจารย์วรรณานิดนึงอะครับเกี่ยวกับเรื่องของโครงการหมู่บ้านเซรามิก
ค่ะ ค่ะเชิญ ส้มแป้นเหรอคะค่ะ
หาดส้มแป้นนะครับจังหวัดระนองอะครับผม
ค่ะ
อยากรู้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของโครงการเลยครับว่ามันเริ่มต้นตรงไงอะฮะ
ยินดีเลยค่ะ ค่ะจริงๆก็ต้องเล่าย้อนไปถึงปี 50 ซึ่งตอนนั้นกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้จัดคาราวานวิทยาศาสตร์ลงไปที่จังหวัดระนองนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วทางชุมชนที่ระนองเองอะค่ะเขาก็ได้เข้ามาที่งานนี้พอดีกรมวิทยาศาสตร์บริการเราได้เอาผลงานทางด้านเซรามิกลงไปจัดแสดงนะคะเพราะฉะนั้นพอสมาชิกได้เห็นตรงนั้นก็ย้อนกลับไปนึกถึงว่าเอ้ยชุมชนเขาก็มีแหล่งดินขาวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่ามีดินขาวเป็นเขาเรียกว่าวัตถุดิบ
อืม ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่นั่นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นปี 53 นะคะ
ครับ
ก็ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการก็ได้เสนอโครงการหมู่บ้านวิทยาศาสตร์บ้านหาดส้มแป้นขึ้นมานะคะซึ่งมีระยะเวลาดำเนินการ
อ๋อ
3 ปีก็คือปี 53 54 55 เราก็ได้ลงพื้นที่ลงไปแล้วก็จัดหลักสูตรการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะคือเอาเทคโนโลยีในเรื่องของการขึ้นรูปนะคะการตกแต่งแล้วก็การเผาไปให้ซึ่ง 3 ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนในการผลิตที่สำคัญของเซรามิกค่ะ
และอย่างนี้ขั้นตอนการทำเซรามิกอะครับอาจารย์มันมีขั้นตอนเริ่มต้นจนถึงสุดท้ายเนี่ยยังไงบ้างอะฮะ
ค่ะ ค่ะก็ขั้นมันการทำเซรามิกก็มีหลายขั้นตอนเริ่มแรกก็คือขั้นตอนการเตรียมเนื้อดินนะคะ
ครับ ครับ
การเตรียมเนื้อดินก็ต้องมีวัตถุดิบที่ใช้ในการทำเซรามิกก็คือจากดิน
ดิน
นะคะเฟลสปาแล้วก็ควอตซ์ ซึ่ง 3 ตัวนี้ก็มีหน้าที่แตกต่างกันดินก็ช่วยในการขึ้นรูปนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เฟลสปาช่วยลดจุดสุกตัว ควอตซ์ช่วยเพิ่มความแข็งแรง เพราะฉะนั้นสัดส่วนตรงนี้ก็มีผลต่อเรื่องการสุกตัวหรือวิธีการขึ้นรูป ถ้าเกิดขึ้นรูปโดยแป้นหมุนหรือโดย jigger ก็ต้องอาศัยความเหนียว
ครับ
ก็อาจจะต้องใช้ดินเหนียวเยอะขึ้น
อืม แป้นหมุนอย่างที่เป็นที่กลมๆแล้ว jigger คือที่เอาไป
ใช่ค่ะค่ะ ที่มีแบบพิมพ์แล้วก็มีใบมีดแล้วก็กดลงมา
เหมือน อ๋อ อาจารย์มีวิธีการไปสื่อสารกับชาวบ้านหรือว่าทำให้เขาเข้าใจยังไงเหรอว่าต้องเตรียม3อย่างในสัดส่วนเท่านี้จะดีที่สุดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะก็คือตอนแรกเราก็อาจจะไปสอนให้เขาเตรียมออกมา แล้วก็เผาออกมา
ครับ
แล้วให้เขาเห็นของจริงว่าถ้าสัดส่วนแบบนี้เวลาไปเผาแล้วได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อแบบนี้นะคะแล้วเราก็ค่อยอธิบายเขาว่าวัตถุดิบแต่ละตัวช่วยทำหน้าที่อะไรนะคะ
อืม ครับผม
อย่างเช่นสมมุติว่าเราจะให้สุกตัวที่อุณหภูมิ
อ๋อ
1,200 อย่างนี้
ครับ
ก็ต้องมีตัวช่วยหลอมเข้าไปก็คือพวกเฟลสปานั่นเองนะคะ เพราะว่าดินของระนองจะมีความบริสุทธิ์สูง
ครับ
เพราะฉะนั้นความทนไฟก็จะสูงด้วย หลังจากขั้นตอนการเตรียมเนื้อดินแล้วก็มาขั้นตอนการขึ้นรูป
เตรียมดีแล้วอืม ครับ
นะคะ การขึ้นรูปก็มีหลายวิธี อย่างเช่นแป้นหมุน jigger นะคะ ปั้นลอยตัวหรือหล่อแบบนะคะ หรือว่าถ้าเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ก็วิธีขึ้นรูปกระเบื้องก็ใช้วิธีการอัดนะคะ ซึ่งเราเรียกว่า hydraulic pressing
หลังจากขึ้นรูปเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็จะตกแต่งนะคะตกแต่งก็คือมีหลายวิธี
สอนแล้ว ตกแต่ง ครับ
อาจจะขูดลายหรือเขียนสีนะคะ แล้วก็เคลือบ
อืม
การสอนเขาทำเคลือบก็จะเป็น
ครับ
หลักวิทยาศาสตร์ เพราะว่าเคลือบก็คือชั้นแก้วบางๆที่ฉาบอยู่บนผิวเซรามิก
ที่เห็นเป็นใสๆ
ใช่ค่ะ
สีแบบว่าวับวับวาวแวววาวใช่ไหมครับ
แวววาวค่ะอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับส่วนผสมที่เราใส่เข้าไปในเคลือบ การที่เราจะเอาวัตถุดิบมาทำให้เกิดแก้วได้ เราก็จะต้องมีตัวช่วยหลอม มีตัวช่วยควบคุมความหนืด
อืม
มีตัวที่ทำให้เกิดแก้วนะคะ
ครับผมพอมีทั้งหมดนี้แล้วเราก็
เราก็ชั่งวัตถุดิบพวกนี้ค่ะใส่ในหม้อบด
ครับ
แล้วก็ไปบด จริงๆแล้วระยะเวลาในการบดก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดของวัตถุดิบที่เราใช้ ถ้าเกิดว่าส่วนผสมละเอียดมาก มันก็จะช่วยเร่งปฏิกิริยาการสุกตัวกลายเป็นแก้วได้ดีขึ้น
ให้เร็ว
ใช
ดีขึ้น่ด้วยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นปกติเราก็จะบดประมาณ 8 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกิดวัตถุดิบของเราหยาบ
ครับ
เราก็ต้องเพิ่มชั่วโมงในการบด
เพิ่มเวลาอีก
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราให้เรามั่นใจเวลาบดเสร็จได้ชั่วโมงแล้ว เราก็จะกรองผ่านตะแกรงนะคะ
อืม
เพื่อให้มั่นใจว่า
คล้ายๆกับร่อนไหมครับไม่ใช่อา
ใช่ค่ะตะแกรงที่เราเรียกว่าสีบอะค่ะ
ครับ
ประมาณ100 เมตรนะคะ100 เมตรก็คือใน1นิ้วเนี่ยมีรู 101 ใช่ 100ช่อง100 ช่อง
ทั้งหมด 100 รู 100 ช่องครับผม
ค่ะ การเคลือบก็มีหลายวิธีอีกจุ่มเคลือบหรือพ่นเคลือบ
อา
ถ้าจุ่มเคลือบ
ถ้าจุ่ม
มันก็อาจจะข้นหน่อย ถ้าพ่นเคลือบก็อาจจะต้องใสหน่อย
อืม
นะคะนี่ก็จะเป็น
อันนี้ก็คือเครื่องอะไรครับอาจารย์เครื่องอบ
นี่ก็คือเป็นเตาเผานะคะ
เตาเผา
ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการทำเซรามิกก็คือจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ว่าเราทำผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว
ครับผม ครับ
เราก็จะมาเข้าเตาเผา
ก็คือเอาทุกอย่างเนี่ยมาจัดเรียงใช่ไหม่ฮะมาวางวางวางไว้ในนี้
ใช ค่ะ ค่ะในการจัดเรียงเราก็ต้องพยายามเรียงอะไรที่อยู่คล้ายๆกับขนาดใกล้เคียงกันไว้ชั้นเดียวกันนะคะเรียงให้เต็มเตาให้มากที่สุดเลยเพื่อให้เป็นการประหยัดพลังงานในการเผา
แล้วก็ ครับ อืม
นะคะ แล้วก็พอจัดเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะตั้งโคนในการที่เพื่อให้มั่นใจว่าได้อุณหภูมิเท่านี้แน่นอนแล้วนะเวลาที่เผาเราก็จะมีการดูจากช่องเผาได้
ครับ อ๋อเราจะดูช่องจากประตูได้
นะคะ พอจัดเรียงเต็มเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดประตูเตา
นะเราลองปิดประตูดู
นะคะปิดประตูเตา
ปุ๊บ สมมติว่าถึงขั้นตอนที่เรา
นะคะ
จะเผาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วเราปิดเตาใช่ดึงออกมาเพื่อดูว่าคนล้มหรือยังถ้าคนแรกล้มคนที่สองล้มถึงเลข
อันนี้ดึงออกมาได้ อืม
เราเรียกว่า10 นาฬิกาก็คือปิดแก๊สได้เลย
ครับ ก็คือ
ปิดเตาก็คือ
ปิดเตาได้เลย
รอให้มันเย็นแล้วก็เปิดเตา
เรียกว่าทั้งหมดเนี่ยคือที่มาที่ไปแล้วก็ขั้นตอนการทำงานของเซรามิกนั่นเองใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่ว่าจะใช้ไม้ไผ่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ใต้ถุนใต้โรงรถใช้ใบเลื่อยของขอจากคนงานก่อสร้างที่เขาทิ้งแล้วเอามาฝนให้แหลมๆมาเป็นมีดเครื่องมือแต่ง แต่ปัจจุบันเรามีเครื่องมือที่เขาใช้แต่งเซรามิกซึ่งมันทำให้ชิ้นงานสวย สวยคมขึ้นได้มาตรฐาน
เอาใบไม้มาพิมพ์มากดพิมพ์พอเลิกก็มันขาดเนี่ยทีหลังก็มาคิดเป็นทำด้วยน้ำยางพาราทำพิมพ์
กระทรวงวิทย์ก็อาจารย์นี่เขาจะมาทุกรูปแบบพวกเราคิดว่าอยากจะทำอะไรให้บอกเขาเขาก็จะช่วย
ต่างกันมาก เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราทำสเปซสปามาก จะเป็นชิ้นงานที่ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยทุกคนมาก็คือไม่รู้ว่าจะปั้นอะไร อาจจะปั้นกลมๆอาจจะปั้นอะไรจุกจิกจุกจิกอะไรไม่รู้ แล้วก็ตอนนี้ที่ว่าอาจารย์เข้ามาดูแลละเอียดมาก แล้วก็มีการทำ packing การมาสอนการตลาด สอนรูปแบบให้พัฒนารูปแบบเพิ่มขึ้น
การที่เราเข้าไปให้การสนับสนุนกรมวิทย์เองเราก็อยากจะเห็นเขาเป็นศูนย์ต้นแบบรวมทั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ในการที่จะพัฒนาอาชีพหรือในเรื่องของการทำเซรามิกให้อยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็อยู่ได้อย่างมีการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ
พี่จบมาลีครับ เบียร์ได้ไปพูดคุยกับอาจารย์วรรณาแล้วครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับการนำองค์ความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาใช้ในการทำเซรามิก
ค่ะ
ทีนี้ผมอยากจะลองลงมือปฏิบัติเองแล้ว ต้องเริ่มจากขั้นตอนไหนบ้างครับ
ค่ะโอ้ดีมากเลยค่ะการขึ้นรูปเซรามิกนะคะมีขึ้นรูป ตรงนี้คือการหล่อการหล่อต้องมีพิมพ์ค่ะ
การหล่อ การหล่อ
ใช่หล่อเหมือนผมเล
<laughs> อย่างนี้ผมก็สามารถเป็นคนหล่อได้ไหมเนี่ย
ย โอ้โหดีเลยค่ะดีเลยลองดูเลยนะคะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นนอกจากการหล่อแล้วมีอะไรอีกครับพี่ครับ
การขึ้นรูปปั้นอิสระอะค่ะ
ไหนครับอยู่ตรงไหนครับขึ้นรูปปั้นอิสระ
ค่ะ ปั้นอิสระ
แบนๆแล้วก็ทุบ
ค่ะแล้วก็ทุบทุบ ทุบนวมเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ
อ๋อเพื่ออะไรฟองกัน
การขึ้นรูปด้วยเครื่อง jigger อะค่ะซึ่งจะช่วยทุ่นเวลา
ครับผม อืม
ให้ได้เยอะเพราะว่าถอดพิมพ์ได้ไวอะค่ะ
ครับ อ๋อวางพิมพ์ลงไปแล้วก็วางดินลงไป
ชิ้นงานทุกขั้นตอนค่ะต้องมาตกแต่งเพื่อให้ได้ความคมชัดสวยงาม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
เสร็จแล้วก็มาเผาดิบค่ะ ใช้ความร้อน
เผาดิบ
800 องศาเซนติเกรด 8 ชั่วโมง
อ๋อครับก็คือเข้าเตาอบทั้งหมด800องศาใช่ไหมครับผมแล้วก็ใช้เวลาในการอบ8ชั่วโมงด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมอยากดูหน่อยว่าหลังจากอบ8ชั่วโมงแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยนะฮะ
ค่ะค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ อย่างนี้ก็คือเผาดิบใช่ไหมครับผม
ค่ะ เผาดิบแล้วค่ะ จะเก่งขึ้น
หมายความว่าออกมาจากเมื่อกี้ก็คือจะแข็งเลยแหละใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ แข็งแกร่ง อันนี้จะเป็นชุดสปาเพื่อเข้ากับคอนเซปต์ของยุทธศาสตร์จังหวัดระนองเป็นเมืองน้ำแร
อ๋อ่ ครับผม อย่างนี้นั่นเองแล้วพอได้เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คือจะเอาไประบายสีเหรอครับ
ค่ะ ไประบายสีเล่นสีเล่นลาย จะใช้พู่กันหรือใช้สเปรย์หรือใช้เคลือบ
ใช้ได้ไหมครับพี่
ค่ะ สวยมากค่ะ
5 นาที หลังจากที่เราได้ลายเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นการนำไปเข้าเตาเผาใช่ไหมครับ
ค่ะ ไปจุ่มเคลือบก่อนค่ะเคลือบน้ำเคลือบ
ไปจุ่มเคลือบ
ซึ่งถ้าเราทำเองได้
อืม
เราไม่ต้องไปซื้อก็ลดต้นทุนการผลิตอีก
ครับ ครับถ้างั้นเดี๋ยวพาผมไปดูเลยนะครับพี่
เชิญ
โอเคครับไปเลย ครับผมก็มีประโยชน์ยังไงครับ
เราสามารถที่จะผสมทำน้ำเคลือบได้เอง แทนที่เราจะต้องไปซื้อน้ำเคลือบ ซึ่งทำให้ราคาถูก
ตัวนี้เป็นเครื่องอะไรนะครับพี่
เป็นเครื่องบดดินนะคะ
เป็นเครื่องบดดิน ก็คือให้มันละเอียดให้มันเนื้อเดียวกันใช่ไหมครับดิน
ค่ะส่วนผสมข้างในก็จะ
ให้มัน
ผสมกันเข้ากันเป็นเนื้อเดียว
ผสมกันใช่ไหมครับผม แล้วสุดท้ายก็คือออกมาตรงก๊อกนี้แน่ๆเลยใช่ไหมพี่
เปิด ค่ะ เปิด
ใช่ไหมครับก็คือเปิดออกมาโอเค
ค่ะ การทำเซรามิกที่สำคัญคือไม่ว่าจะเป็นน้ำดิน
กดปิด
น้ำเคลือบหรือว่าเนื้อดินจะต้องเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีฟองอากาศ
ครับ ต้องไม่มีอากาศ
ใช่ค่ะถ้ามี
อ๋อเพราะถ้ามีอากาศก็คง
พอเผาออกมาไม่สวยมันจะเป็นรอยตำหนิ
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นต้องใช้ความปราณีตในการที่ดูในทุกๆขั้นตอนเลยใช่ไหมครับ
ดังนั้น ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
และอย่างเครื่องนี้เป็นเครื่องอะไรครับพี่
เป็นเครื่องรีดดินนะคะ
เป็นเครื่องรีดดิน
ดินใส่เข้าไปแล้วก็จะออกมาทางนี้รีดเพื่อที่จะให้ดินไล่ฟองสุญญากาศให้หมด แล้วก็ให้ดินนิ่มเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
อ๋อก็คือ
อย่าง
ไล่ฟองอากาศออกไปให้เป็นสุญญากาศนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ดินเราเก็บไว้นานๆอย่างใส่กระสอบไว้มันจะแข็งนะคะ
ครับผม
ทีนี้ถ้าเราไปทำชิ้นงานมันจะแข็งไม่สวย เกิดความภาคภูมิใจอย่างอาคารตรงนี้ อย่างกลุ่มตรงนี้ที่เกิดขึ้นมาได้เป็นเพราะทุกคนมีส่วนร่วมพี่คนเดียวพี่ทำไม่ได้พอทุกคนคิดว่าเขาคือเจ้าของตรงนั้นเขามีส่วนร่วมตรงนั้นทุกคนก็จะเกิดความภูมิใจแล้วก็จะเต็มร้อยกับงาน
มีความภาคภูมิใจ ในงานที่เราทำขึ้นมาแล้วก็มันมีสิ่งดีๆในตำบลเราใช่ไหมก็อยากจะมาทำให้มันดีขึ้นนะคะ
เราก็ภูมิใจตอนที่ว่าเรามีของในชุมชนแล้ว ลูกหลานได้มาสืบต่อเนื่องออกไปนี่เราก็นอนตายตาหลับนะลูก
ส่วนหนึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะ ซึ่งการที่ทำงานอยู่ที่กรมวิทยาศาสตร์บริการ เราก็มีหน้าที่ให้บริการประชาชนอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของงานวิเคราะห์ทดสอบวิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีอะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปช่วยทำให้ประชาชนมีอาชีพ แล้วก็มีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจอะค่ะแล้วก็คิดว่า ไม่ใช่แค่กลุ่มที่ระนองเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็ทำให้การสนับสนุนให้กับกลุ่มเซรามิกหรือกลุ่มเครื่องปั้นดินเผาทั่วประเทศนะคะ เพราะว่าทางกรมวิทยาศาสตร์บริการก็มีภารกิจในการถ่ายทอดเทคโนโลยีอยู่แล้วค่ะ
ตลอดทั้งวันนะครับที่เราได้อยู่กับกลุ่มเซรามิกบ้านหาดส้มแป้นแห่งนี้นะครับที่ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงการให้ความสำคัญและประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติ อย่างเจ้าดินขาว ดินขาวนี้นะครับชาวบ้านในชุมชนนำมาแปลเปลี่ยนครับให้เกิดประโยชน์ด้วยการทำเป็นเซรามิก ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนหาดส้มแป้นแห่งนี้ได้อย่างมหาศาล และที่สำคัญนะครับก็คือการเห็นคุณค่าทางด้านจิตใจครับที่เป็นการประสานความสัมพันธ์นะครับระหว่างเพื่อนบ้านสู่เพื่อนบ้าน หรือรุ่นพี่ป้านาอานะครับที่ประสานความสุขให้กับรุ่นลูกรุ่นหลาน ความสุขที่ได้นะครับที่เกิดจากการประสานในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองแหละครับ ครั้งหน้านะครับกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัย ครั้งนี้เบียร์คงต้องขอตัวไปดื่มด่ำกับธรรมชาติที่นี่แล้วล่ะครับ สวัสดีครับ